สมปิสมเปือแนวไป อ้าว ขออนุญาตแจกนะครับผม ขอสิโยนหันหลังได้บ่ เขาจะว่าข่อยดูดวง และ one และ two และ three วันนี้ใครที่รับที่ได้ พรุ่งนี้ขอให้มีแฟน เอ้า มาขึ้นยอดดอกไม้แท้ ในฐานะที่เราซ้อมเป็นเจ้าบ่าว พ่อน้องบีท ขอเสียง FC พ่อน้องบีทหน่อยเร็ว One two three ผู้เฒ่าก็เลยคอหัก ยังกูแจกผ้าห่มเนาะสู โอ้ ก็เลยบาปก็เก่า เอาไม่ดอก ขออนุญาตเบิ่ง ย่านไปดุนไปเหยียบผู้เฒ่า จากสิได้บุญก็เลยได้บาป มาคืออันนั้นแท้ โครงการห่มเพื่อน้องแหม มันไปแล้ว ฝั่งกลาง ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ไปฝั่งพุ้นเด้อ เอาบัดนี้ก็เลยตีกันย้อนกูบัดนี้ อย่าตีกัน ไอ้พ่อใหญ่ค่อยเสียงนี่ก็ได้